เกิดอุบัติเหตุศาลาวัดยางนั้นพังถล่มลงมานะครับทำให้คณะนักเรียนวิทยาลัยเทคนิครวมถึงคณะครูนั้นได้รับบาดเจ็บนะครับรวม สี่สิบห้า ราย ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสรรเพชรธรรมสถานเพชรบุรีได้มาช่วยกันนำผู้รับบาดเจ็บนั้นซึ่งเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีและครูหลังจากที่เกิดเหตุพื้นศาลาการประเรียนของวัดยางตำบลคลองกระแชงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีได้พังลงมาขณะที่นักศึกษากว่าร้อยคนต่างกรูกันเข้าไปเพื่อรับวัตถุมงคลจากพระปทุมชุติธรรมโมพระลูกวัดที่มีการแจกวัตถุมงคลเป็นสติกเกอร์รูปหลวงพ่ออินอดีตเจ้าอาวาสครับ
ครับก็อยากที่จะได้ของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับพอกรูกันเข้าไปมากๆเลยทำให้พื้นศาลาการประเรียนรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยเกิดพังลงมานะครับแล้วก็ทับร่างของนักศึกษาแล้วก็ครูรวมทั้งหมด
ครับ
สี่สิบห้า รายนะครับที่ได้รับบาดเจ็บบางคนก็ศีรษะแตกบางคนแขนหักแล้วก็พกช้ำกันไปนะครับเป็นแผลถลอกตามร่างกายผู้บาดเจ็บทั้งหมดนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าและโรงพยาบาลเพชรรัตน์นะครับ
จากการตรวจสอบครับทราบว่าวันนี้ทางโรงเรียนได้มีการนำคณะนักศึกษาและครูจากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีกว่า สองพัน คนไปร่วมถวายเทียนพรรษาประจำปีระหว่างเกิดเหตุนั้นเป็นช่วงที่เสร็จสิ้นพิธีถวายเทียนพรรษาแล้วครับโดยทางวัดได้มีการนำวัตถุมงคลมาแจกโดยนักศึกษานับร้อยคนได้กรูมารวมกันที่เดียวเพื่อรับแจกวัตถุมงคลจนทำให้พื้นที่ศาลาการประเรียนซึ่งอยู่ในสภาพเก่านั้นรับน้ำหนักไม่ไหวและพังลงมาจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวครับ
ครับ